ก็สวัสดีนะคะ มาพบกับนกอยู่กินวิถีอีสานอีกเลยค่ะ เช้านี้บ่มีหยังนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ เก็บหน่อไม้อีกตามเคย <laughs> ช่วงนี้หน่อไม้มันกำลังหลายเลยค่ะ อยู่สวน ไผ่กิมซุงเลยค่ะเนาะ อันนี้นกต้องตัดนะคะ เพราะว่านกบ่อยากให้ต้นเขาเจ้าหลายเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าบ่ทันได้แยกกิ่ง แยกเหง้าออกนะคะ เพราะว่ากอเนี่ยนะ มันสิใหญ่ประมาณนี้ แต่จริงๆ มันต้องแยกออกได้แหละ เพราะว่านกบ่อยากปล่อยให้เขาเจ้ากอใหญ่ เพราะว่ากอหนึ่งมันต้องมีประมาณสักสี่ห้าต้นจั่งซี้ สี่ห้าลำ แต่ว่านี่มันบ่มีคนเบิ่งเนาะ มันก็เลยกอใหญ่จั่งซี้เลยเนี่ยค่ะ อันนี้ก็หน่อมื้อนี้เด้อค่ะนี่ นี่ค่ะ กำลังแกงแซ่บๆ อันนี้ก็ต้องตัดออกเลยค่ะ เพราะว่าจริงๆ มันก็สูงหลายแหละ แต่ว่านกบ่อยากให้มันเป็นลำหลาย ก็เลยต้องตัดออก อันนี้คือกันค่ะ อันนี้ก็ขอมาผ่อว่าง เขาเจ้าสูงขึ้นจักหน่อย แต่ว่าก็ต้องตัดนะคะ เพราะว่าบ่อยากให้ลำเขาเจ้าหลาย นี่ค่ะ เดี๋ยวนกจะพามาเบิ่งไผ่น้ำเต้าเด้อค่ะ ไผ่น้ำเต้า นกเคยปลูกไว้เด้อค่ะ บ้านเฮานี่สิบ่ค่อยนิยมกินนะคะ ไผ่น้ำเต้า แต่ว่าอยู่อัน สปป.ลาว พี่น้องอันทางฝั่งลาวเนาะ แต่กี้นกไป เขาเจ้าอันพาไปขุดเด้อค่ะ ขุดหน่อ เดี๋ยวเด้อค่ะ มีหน่อบ่ เดี๋ยว โอ้ย โอ้ ขึ้นต้นหมดแล้วค่ะ แม่นบ่ ขึ้นต้นแล้ว เนี่ยค่ะ มันมีหน่ออยู่เด้อค่ะนี่ แต่ว่าฮอยผู้ใดขุดบุนี่ นี่ เนี่ยเบิ่ง ผู้ใดเข้ามาในสวนนกก็บ่จักนี่ค่ะ อันนี้จะเป็นไผ่น้ำเต้าเด้อค่ะ นี่ นี่ ไผ่น้ำเต้ามันจะเป็นขอๆ ลักษณะจังซี่เด้อค่ะ นี่ นี่ค่ะ ไผ่น้ำเต้า หน่อเขาเจ้าก็กินได้เด้อค่ะ แต่ว่าทางภาคเฮานี่สิบ่นิยมกินเนาะ สิเป็นปลูกเป็นไม้มงคลนะคะ เพราะว่าเป็นไผ่น้ำเต้า คนจีนเขาเจ้ามักปลูกอะค่ะ สมัยตะกี้นกอยู่กะอากงเนาะ เพิ่นจะปลูกไผ่อันเนี้ยใส่กระถางไว้หน้าบ้านประจำค่ะ นี่ ไผ่น้ำเต้า ก็เป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่ว่าคนจีนเขาเจ้ามักปลูกเนาะ นี่ค่ะ แต่ว่านี่นกเคยถ่ายให้เบิ่งหรือยัง นกก็บ่จักคือกันค่ะ จำบ่ได้เนี่ยค่ะ ต้นของเขามันสิบ่สูงเนี่ยค่ะ ไผ่น้ำเต้ามันสิอยู่ประมาณนี้แหละเนี่ย นกเอามา นกก็เอามาลงดินไปเลย แต่ว่าบ่ใหญ่ค่ะ อยู่แค่นี้ นี่ค่ะ อยู่แค่นี้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แต่ว่าไม้พวกนี้ส่วนมากเนี่ย เขาจะนิยมปลูกใส่กระถางเนี่ยค่ะเนาะ แต่ว่าตอนนั้นน่ะนกก็ เขาเอิ้นว่าอิหยังอะ คือว่าไม้นกไปเอามานี่มันหลายชนิดเนาะ นกก็ว่าสิเอามาปลูก ใส่กะยันฮั้วไว้จั่งซี้เนี่ยค่ะ นกก็เลยเอามาลง ลง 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 ลงไว้เลย นี่ค่ะ ของนกสิมีไผ่เหลืองนำเด้ค่ะ แต่ไผ่เหลืองนี่หาบ่พ้อ หรือตอนบ่ทันได้อ้อมฮั้วเขาเจ้ามาขุดก็บ่จัก เพราะว่าไผ่เหลืองนี่ก็ถามว่าหายากบ่ ถ้าเป็นทางแถบบ้านนกนี่เขาเจ้าสิบ่ค่อยนิยมปลูกเลยค่ะ แต่ว่านกกันไปถูกเอาอยู่ไอ้แหล่งที่ขายต้นไม้ ขายไผ่โดยตรงเลย แล้วก็ราคาบ่แพงค่ะ นกเอามาปลูกไว้ อันนี้ก็เป็นไผ่น้ำเต้านะคะ ไม้มงคลที่คนจีนเขาชอบปลูกนะคะ นี่ค่ะ ต้นเขาสิบ่สูงนะคะ ส่ำนี่ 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 เดี๋ยวนกให้เบิ่ง เนี่ยค่ะ ส่ำนี่แหละค่ะ อันนี้นกปลูกมานี่ ได้ที่แปลงนี้มาก็จักปีแล้ววะ ตั้งแต่ 50 น้อยๆ น่ะค่ะ อันนี้มันก็ 65 แล้วเนี่ย เปิดให้พี่เบิ่ง บ่สูงเลยค่ะ ส่ำนี่ สูงเลยหัวนกไปแค่น้อยเดียวเอง เนี่ย ของเขาเจ้า เขาเจ้าก็สิสูงส่ำนี่แหละค่ะ ไผ่น้ำเต้าเนี่ยค่ะ เนี่ย ก็สิประมาณนี้อะค่ะ นี่ ความสูงอยู่แล้วค่ะ เห็นนก ถอยหลัง นี่ค่ะ ก็สิประมาณนี้เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ความสูงเลยจากหัวนกไปก็ประมาณศอกหนึ่ง เนี่ยค่ะ ไผ่น้ำเต้า นี่จังใดคลิปนี้ก็ เช้านี้ก็ประมาณนี้นะคะ นกก็พามาเบิ่งหน่อไม้แล้วก็มาเบิ่งไผ่น้ำเต้านะคะเนาะ ปกติไผ่น้ำเต้านี่ถ้าเป็นหน่อ ถ้าทางพุ้นน่ะเขาเจ้ากิน แต่ว่าทางแถบบ้านเฮานี่นกบ่ค่อยเห็นนิยมกิน ส่วนมากจะปลูกเป็นไม้ประดับนะคะ เป็นไม้ประดับ เป็นไม้มงคลนะคะ ในคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ นกก็จบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ก็สวัสดีค่ะ